สวัสดีครับ พบกับหมอเอกแล้วนะครับ สุนัขนะครับที่เป็นสัตว์ควบคุมพิเศษตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการเลี้ยงและก็การปล่อยสัตว์เนี่ยมีพันธุ์อะไรบ้างวันนี้มาทราบกัน พันธุ์แรกนะครับพิทบูเทอเรีย พันธุ์ที่สองบูเทอเรีย พันธุ์ที่สามนะครับสแตฟฟอร์เชอร์บูเทอเรีย พันธุ์ที่สี่ร็อตไวเลอร์ พันธุ์ที่ห้าฟิลาบาซิเลโล หรือกรณีที่ท่านควบคุมหรือครอบครอง สุนัขที่เคยทำร้ายคน หรือพยายามทำร้ายคนมาก่อนเนี่ยถือว่าท่านครอบครองหรือควบคุมสุนัขที่เป็นอันตรายต้องลงทะเบียนพิเศษนะครับ ตามข้อบัญญัตินี้ ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าไม่แจ้งมีความผิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทราบความรู้ดีๆ เกี่ยวกับข้อบัญญัตินี้เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ